ไหนบอกจริงจังไง
เนี่ยเนี่ยจริงจังละ
จริงจังแล้วเนี่ย
สิบสี่กุมภา
เราย้ายเรื่องแล้วเหรอเราไม่
เปลี่ยนเรื่องได้เลยเออ
โอเคโอเคโอเค
เอาเป็นยังไงบ้างคะสิบสี่กุมภาวันแห่งความรักที่ผ่านมา
ก็ ก็ดีดีดีค่ะ
ค่ะอันนี้คือเป็นการนัดยังไงคะ
ไม่มีอะไรเลยคือปกติอะวันวาเลนไทน์ก็จะมีแบบถ่ายรูปกันอยู่แล้ว แล้วก็เออถ่ายรูปกันปกติค่ะ
ค่ะ อ่าฮะ
ใช่ก็คือเหมือนก็ก็ก็เราก็คิดว่าเออเรามากินข้าวถ่ายรูปอะไรเงี้ย
ปกติ
แต่คนอืมแต่คนมันบอกว่าเป็น feel พรีเวดดิ้ง
เหมือนพรีเวดดิ้ง
เออ
คือตอนที่เตรียมเสื้อผ้าก็ไม่ได้คิดอะไรจนตอนที่รูปออกมาคือ เออ ลงได้ไปวะอะไรเงี้ยคือมันดูพรีเวดไปบ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ จริงๆมันนัดแต่แต่หลายคนเข้าไปแสดง
ไม่ได้นานเลยค่ะ
หลายคนเข้าไปแสดงความยินดีล่วงหน้าแล้วนะ
ความยินดี
<laughs> มันมีเพื่อนเดี๋ยวที่แซวแต่ว่าแฟนคลับต่างชาติอ่ะก็คือเข้ามาว่าแบบตั้งแต่เมื่อไหร่
เออ
อะไรเงี้ย
อ่า
แล้วแล้วทำไมเราถึงเลือกหยิบชุดนั้นไปคะ
เออ คือหนูอะซื้อชุดเนี้ยมาพักนึงละแล้วมันก็จะค่อนมันจะเขาเรียกว่าอะไรมันจะเอาละ
อ่า
เออเราก็เลยรู้สึกว่าเออเรายังไม่ได้ถ่ายเลยก็เลยหยิบมาแค่นั้นเองค่ะ
รู้สึกว่าเหมือนเจ้าสาวไหมคะชุดนั้น
เจ้าสาว
รู้สึกซ้อมมากเลยอะ
เอ้
เออ
ย
หรือหรือหรือเรามี
หรือตอนนี้เราเข้าคอร์สเจ้าสาว
เออเราเข้าคอร์ส
หรือตอน
อยู่
ไปแล้วหรือเรามีเอ๊ะเอ๊ะยังไงไหมอะไรไหม
นี้เราเออ
ก็ไม่ได้หมายหมายถึงว่ายังไงนะคะ
เออเรามีเป็นเอ๊ะหรืออะไร
เรามีเอะเอะมี
เบอร์เลย
เอ๊ะแบบเอ๊ะจะพร้อมหรือ
แบบเตรียมพร้อมหรือเปล่า
อ๋อไม่ไม่ของจริงก็คือไม่ได้เอ๊ะค่ะยังไม่เอ๊ะ
เปล่าอ๋อเหรอ อ๋อ อืม
เขามีเปรยๆไหมคะปีนี้ไหมหรือว่ายังไงดี
อืม เขามีไปไปไหมก็ยังไม่ได้คุยถึงขั้นนั้นค่ะ
อืม
แต่
แต่เราพร้อมตลอดไหมคะถ้าเขาแบบ
เรายังไม่เรายังไม่แต่งตัวสวยทุกวันเอา
เซอร์ไพรส์
อ่า
เงี้ย น่าจะอยู่ไกลจากการแต่งตัวสวยทุกวันอยู่อะไรเงี้ยค่ะ
อ่าอ่ะแสดงว่านี่เป็นแฟนแล้วเหรอคะ
อืม
ยังจะวนเข้าสถานะ
นี่นี่แหละ
เราก็ข้ามสถานะรู้อีกทีก็คือแต่งงานไปเลยแล้วกันเนาะ
เออ
โอ้ แรงเออนี่สมัครแรง
แล้วน่าจะกดไหมถ้าเกิดเขาไม่ได้แบบบอกเราไว้ก่อนแล้วเราไม่ได้เตรียมแบบความเต็ม
เออ
หนูว่าถึงเวลาใกล้ๆอ่ะเขาก็คงมีคุยกันแหละอะไรอย่างเงี้ยเนาะเราอาจจะต้องแอบเซอร์ไพรส์ด้วยซ้ำมั้งเรายิ่งเรายิ่งฉลาดรวดรวดเร็วอยู่แล้วเขาก็
ไปเออ อืม อ่า
อ่า
คงแบบอืมเฮ้ยยังไงอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าอืม
หรือเปล่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เรียกว่าตอนนี้อยู่ในโสดโหมดอยู่ในโหมดโสดห้ามจีบเหรอะคะ
ไม่มีไม่มี
ไม่โสด
ไม่อืม
ไม่โสด
ไม่โสดด้วยแต่ก็
ไม่โสดแล้ว
ไม่โสดไม่มีสถานะ
เออ
อ่า อ่ะตอนนี้คือรอขอแต่งเลยไหมคะ
โอ้โห
เออ ได้เลย
ยิงแบบ
คือที่เงียบไปคือกลับไปตั้งหลักคำถาม
เออ
คำถาม
ก็เรื่อยๆเรื่อยๆค่ะก็เป็นเป็นเป็นอะไรที่ดีในทุกๆวันจริงๆไม่มีแบบไม่มีทะเลาะกันไม่มีอะไรก็เป็นกำลังใจดีๆเป็นที่ปรึกษาที่แบบว่า
เออ
เรารู้สึกดีใจมากที่มีคนคนนี้อยู่ข้างๆเรา
คุยคนเดียวเลย
คือคนเดียวค่ะ
อืม
เราสวยขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ
ชอบ ชอบคนเดียวเลย
ชอบคนเดียว
เออ
รักคนเดียวเลย
อ้าว
ผมทองลุกผมทองหล่อไหมครับ
หนักฝั่งเนี้ยหนักฝั่งนี้มากเลยอ่ะ
ลุกลุกผมทองหล่อไหมครับ
ชอบชอบชอบค่ะเป็นคนบอกเขาเองว่าลองไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆอ่ะหน้าเขาว่ามันมีความแบบเป็นลูกครึ่งอะไรเงี้ยแล้วเราก็เลยรู้สึกว่า
อืม
เราอยากให้เขาทำคือเราอยากทำมากแต่เราทำไม่ได้เพราะว่าผู้หญิงเวลาผมมันทำแล้วมันเสียอะไรเงี้ยเราก็เลยไปทางผู้ชายเลยบอกว่าให้ผู้ชายลองทำดูอะไรเงี้ยค่ะ
แต่ก็ ใจเราเลย
ถูกใจ
ถูกใจบอกบอกไปแล้วว่าเธอต้องเธอต้องหัวล้านเพราะว่าเราจะให้เธอทำไปตลอด
เออ
เราชอบที่เธอจะเป็นผมสีนี้
ว่า
อ่
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
น้องมาเลย
า อย่างอย่างตอนนี้คบกันกี่กี่ปี
กี่ปีแล้วครับ
เข้ายาวเข้าไปทางนี้เลยเหรอ
เข้านิดนึงแล้วกันนิดนึงแล้ว
มาทางนี้เข้ามา
ฉีกได้เลย
กัน
ก็ก็ก็นานนานนานละค่ะนานละค่ะ
เข้าแปดแล้ว
แต่
นับให้เหรอ
เออ
เกี่ยวคอไม่เจอตลอด
แสดงว่า
แสดง
เลย
แสดงว่าเลยอาถรรพ์
ว่าผ่าน
เออ
แล้ว
เลยอาถรรพ์การ
เออ
เออเลยอาถรรพ์มาแล้วนะ
เลขเจ็ดมาแล้ว
คือรับส่งกันอย่างนี้เลยเห
เออ
ได้
รอ
ใช่ใช่
เลย
โอเคมาค่ะ
ผ่านเลขเจ็ดมาแล้วแสดงว่าเรียบร้อยไม่มี
ผ่านแล้วค่ะอืม
ซึ่งซึ่งตอนนั้นเรามีกังวลไหมเพราะว่าแน่นอนเลขเจ็ดพอมันมันเป็นเลขอาถรรพ์
ไม่หนูหนูว่าไม่กังวลเลยหนูรู้สึกว่าเป็นแปดปีที่เร็วมาก
เออ
เอ้ย เอาละเอาละเอาละ
แต่ยังไม่พร้อมแต่งนะคะยังไม่ต้องขอขอเก็บตังค์ก่อนค่ะ
เออ
จริงๆเคยคิดไหมคะว่าอยากแต่งอายุเท่าไหร่
เออ
มันก็เลื่อนมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะหมายถึงว่าหนูว่าแบบเหมือนเราก็มีอะไรอยากทำเรื่อยๆเราเราคิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวอีกสองปีจะรวยละใกล้ๆปะ
แสดงว่า
อืม
อุ้ยยังไม่รวยเลยอ่ะเก็บตังค์ก่อนดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
เราปรึกษาไหมบ้างไหมว่าแบบเขาพร้อมหรือยัง
คือเขาก็เป็นเหมือนกันค่ะเป็น feel แบบอยากทำงานก่อนอะไรเงี้ยค่ะอืม
ก็ยัง
คือถ้า ถ้ารวยอ่ะน่าจะขอก็ช่วยจ้างงานพี่เขาเยอะๆหน่อย
แล้วแล้วแล้วรวยนี่คือมันหมายความว่ายังไงในมุมของเรา
มันมันไม่มีขอบเขต
เออ
มันไม่มีขอบเขตมันเป็นความรู้สึกของเราที่เอาอีกเอาอีกอย่างนี้
อ่าแค่นั้นเลย
แค่นั้นเลย
มีตัวเลขอะไรไหมปุ๊กลุกว่าต้องเท่าไหร่หนึ่งร้อยหนึ่งพันหนึ่งหมื่นล้าน
ไม่ไม่มีเลยค่ะ หนูหนูว่าตอนนี้มันมันเป็นช่วงที่เรากำลังอยากจะทำธุรกิจอะไรบางอย่างอะไรเงี้ยคุณไมค์เองก็อยากเป็นผู้จัดอะไรเงี้ยค่ะเราก็รู้สึกว่ามันก็เป็นการเริ่มต้น การทำงานในรูปแบบอื่นที่เรายังอยากลงเวลากับมันอะไรเงี้ยอยู่ค่ะ
แต่อย่างอายุอย่างเงี้ยเรามีจำกัดไว้ไหมว่า
เฮ้ยมาทางนี้แล้วอะมาทางนี้แล้วอะ
เออ
นี่นะเธอ
เอออายุอายุ
วนลูปวนลูป
หนูว่าก็คงไม่ไม่เกินสี่สิบอะไรเงี้ยก็คงได้เห็นหนูใส่ชุดสีขาวเนาะถ้าเขาไม่ขอก็จะขอเอง
อ่า
สี่สิบมันจะไม่นานไปหรอกมีลงมีลูกยาก
เออ
โอ้
หนูคิดว่าจะไม่มีค่ะเพราะว่าหนูมีลูกสาวแล้วมีขนชื่อคริสตี้
ลูกสาวมีขนเธอ
อ๋อแต่แต่แต่เรื่อง
มันคิดอย่างนี้ไม่ได้นะ
ไม่ได้หรอ
เออ
แต่ก็คิดไปไกลนะ
เธอพูดไปเลย
เออ
ไม่เป็นน้องหมาไง
อ่า
น้องหมา
เออเธอพูดเธอพูดอย่างนี้ไปเลย
เออ
อันนี้คือได้คุยกับไมค์ไหมว่าเออถ้าเราแต่งจะไม่
คือคือทางเขาเองก็ไม่ได้อยากมีน้องเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะก็เลยไม่ไม่ได้มีอะไรต้องรีบใช่ค่ะ
อันนี้เราตัดสินใจเด็ดขาดแล้วใช่ไหมคะว่ายังไงก็ไม่มีแน่นอนไม่ใจอ่อน
กลัวเปลี่ยนใจเหมือนกันแต่ว่าก็
เราดูนะคน
เออเหมือนมันก็ถามตัวเองมาทุกๆปีก็รู้สึกแบบเดียวกันอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าก็ก็อาจจะแบบมีฝากไข่เก็บไว้บ้างหรืออะไรเงี้ยในอนาคตค่ะ
ขนาด
อันนี้ก็คือมีเล็งที่อยากจะฝากไข่ไว้
มีคิดมี
เล็งว่าเพราะว่าเพื่อนบังคับทุกคนเลยว่าเฮ้ยให้ลองลองให้ลองแบบเก็บไว้เถอะเผื่อวันนึงอยากมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าวันหนึ่งอยากมีอยากมีสักกี่คนคะหรือว่าเป็นแฝดเลย
เป็นแฝดเลย
คนเดียวก็ไม่ไหวแล้วปะค่าครองชีพตอนเนี้ยแม่ต้องทำงานหนักมากเลยนะแบบลูกนางนาชาติแบบว่า
ไปถึงคำนวณแล้วอะ
ค่าเทอมค่าเทอมค่า
เออ
โอ้ใช
ไม่ดูคำนวณไปไกล
่
คำนวณไปไกลแล้ว
อืม
เพราะช่วงนี้เห็นแบบฟิตด้วยไงเข้าฟิตนงฟิตเนสเข้าเออออกกำลังกายด้วยกัน
ใช่ ใช่ค่ะ
ยังไงครับเป็นแบบสายแบบ healthy กันไปแล้ว
คือตอนแต่ก่อนอะหนูไม่ออกกำลังกายเลยนอกจากวิ่งแล้วพอเหมือนเราออกแล้วเรารู้สึกว่าเวลาเราใส่เสื้อผ้าแล้วมันมันสวยขึ้นมันแบบมัน
อ่าฮะ
firm ขึ้นอะไรเงี้ยค่ะเราก็เลยกลายเป็นติดออกแล้วแต่ก่อนจะชวนกันไปว่าเขาบอกว่าเอ้ยเธอไปไหมตอนนี้ก็คือเขาไม่ไปเราก็จะไปอะไรเงี้ยค่ะอืม
อืม อ่าฮะอืมแล้วถ้าเกิดไปต้องจำเป็นต้องไปเป็นคู่ไหมอะมันรู้สึกว่า
ไม่เราเน้นถ้า prop เราถึงเราไปได้เลย
หรอ
ใช่
มันต้องมีอะไรบ้างครับที่ถึงของเรา
เออ
ก็คือเราต้องเปลี่ยนชุดออกกำลังกายตลอด
อ่า
อ่า
เออใส่หนึ่งชุดเนี่ยประมาณสามครั้งแล้วเราเปลี่ยน
ต้องไม่ซ้
อ่า
เปลี่ยนคอลเลคชันใหม่เลย
ซึ่งคนเห็นก็ไม่ได้เยอะด้วย
ไม่ได้เยอะเพราะว่ายิมก็ไม่ค่อยมีคนแต่ว่า
เออ เพราะว่า
เราเราเน้นภูมิใจในตัวเราคือมันเป็นแบบเฮ้ยวันนี้ชุดใหม่ว่ะแกอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เออ
ใช่ เน้นคอนเทนต์ไม่เน้นออกจริงออกจริงออกจ
อ่า
ำเออเออ
ริงออกจริง
แล้วเวลาถ่ายไปเขาถอดเสื้อเราไม่ห่วง
แล้ว
เออ
เวลาที่ลง
เราเราอยากบอกเขาว่าช่วยถอดทุกชุดได้ไหมพี่ๆรออยู่
เออเพราะล่าสุดก็ถอดโชว์หุ่นในไอจีไปละเออ
เอยตกใจเหมือนกันอันนั้นคืออันอันนั้นคือหนูไม่ได้รู้เลยว่าเขาลงแล้วเข้าไปถึงก็ หนูไปเมนว่าโฮสเปรกอสิกออย่างนี้เลยอ่ะ
เออสุดตัวก็ชอบ
ก็ชอบหนูรู้ว่าพี่ๆชอบหนูก็เป็นกระบอกเสียงให้อ่ะ
อ่า
ไม่จริง
ไม่วันนี้เลย
ไม่จริ
เชียงใหม่ลง
งเหรอ
คือมันไม่ใช่คำว่าห่วงอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่เลยพี่ชิวๆเราทำงานตรงนี้เราก็รู้ว่าแบบ มันก็ให้พี่ได้อิ่มกันบ้างอะเนาะ
อืม
ให้พี่ได้อิ่ม
เฮ้ยอิ่ม
ไปกินข้าว
หมายถึงว่าอิ่มแบบอิ่มใจ
อกอิ่มใจ
อิ่ม happy
ใจอืม
แล้วคือเวลาเขาถ่ายเขาต้องขอเราก่อนไหมครับว่าเขาจะมีการ
ไม่เลยค่ะ
ไม่จำเป็นเลยเหมือนกันเราก็เซอร์ไพรส์ไปพร้อมๆกันเหมือนกัน
ไม่มีเลย เราอะอยากบอกเขาว่าช่วยถอดอีกได้ไหมอย่างเงี้ย
อ่า
เขาบอกพอแล้วพอแล้วเยอะไปแล้วช่วงนี้เยอะไปแล้วอะไรเงี้ยเราจริตกระเทยไงเราเป็น
ไม่เยอะ
feel แบบ
ไม่เยอะไม่เยอะ
หรอ อีกเหรอ
ให้คนนั้นเขาเขาจะได้เซอร์ไพรส์
ยังยังแสดงว่าตอนชุดว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ยเราก็เป็นคนถ่ายให้บอกให้ลงเลย
ก็สมมติเวลาเราไปทริปด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ผัดกันถ่ายจับเข้าคู่หนูคู่พี่อ้ำพี่อ้ำถ่ายให้หนูหนูถ่ายให้พี่พี่อ้ำถ่ายให้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แล้วแต่อะไรเงี้ยค่ะ
อืมอ่ะพูดถึงพี่อ้ำแล้ว
เออ
ช่วงนี้พี่อ้ำเขารับดอกไม้บ่อยเหมือนกันนะคะ
หรอ
เออในฐานะเพื่อนในฐานะแบบเป็นรุ่นน้องอย่างเงี้ย
ใครอ่ะ
อ้าวก็พี่อ้ำไงเธอ
ยัง
พี่อ้ำไง
หมายถึงว่าพี่อ้ำได้ดอกไม้จากใครหรอ
ไม่ใช่
งานงานแต่งงาน
งานแต่งไงปุ๊กงานแต่งเขาได้ฉ่ำตอนเนี้ย
อ๋อ
เออ
เราเป็นไงบ้างคะอยากอยากให้พี่สาวคนนี้เป็นฝั่งเป็นฝาบ้างหรือยัง
ได้ช่ำ หนูอ่ะแอบรู้สึกว่า ความสวยของเขาอะ
อ่าฮะ
แล้วความความรวยเขาเนาะความดังเขาอะมันก็หา
อ่าฮะ
คนจับตาต้องใจแบบว่ายากแต่
อ่าเคียงคู่ยาก
หนูก็บอกพี่ว่าต้องบินไปดูไบเลย
อ๋อเหรอ
เศรษฐีน้ำมันไปเลย
เวนั้นเลย
เออบิน บินไปบินมาต้องได้แต่บนเครื่องอะ
เอออ๋อเหรอ
ใช่
<laughs> แล้วเขาว่า
ก็เรารวยเราก็บินได้อยู่แล้วไงเราก็นั่ง first class first class ตลอดที่นั่งเราก็หันซ้ายหันขวาไปดิ
อ่า
เออ
ใครมาคนเดียวเราก็ยื่นยื่นใบปลิวเลย
เหรอ
เรามีครบทุกอย่างเราเป็นซุปตาจากประเทศไทยหนึ่งสองสามสี่
พี่อ้ำดูสนใจโปรแกรมนี้ของเราไหมฮะ
มากมาย
เขาก็มีคิดนะมีคิด
อ่า
เขาแบบเออก็น่าคิดนะ
อืมให้ให้เราคิดเหรอ
ไม่แต่หนูรู้สึกจริงๆหนูว่าหนูรู้สึกว่าเฮ้ยคือความแบบ perfect ของเขาอะคือแบบ มันคนไทยก็อืมถ้ามีก็ยื่นใบสมัครมาเหอะนะ
แต่เขาบอกว่าปีนี้เขาจะมีแฟน
จริงเหรอ
หมอหมอช้างก็ทักเขานะปีนี้ว่าเขาจะมีแฟน
หมอช้างไม่
ก็ต้องยื่นใบสมัครมาให้เพื่อนๆด้วยเนาะ
เราแอบเห็นบ้างไหมคะ
เออ
ไม่มีไม่หนูไม่รู้เลยค่ะอืม
เขาไม่มีมากระซิบเราบ้างเหรอว่าเอ้ยแบบหรือเราเห็นเขาไปกับใครเป็นพิเศษไหม
ไม่มีเลย ไม่เลยค่ะ แอบสืบเหรอ
เพราะว่าแบบว่าช่วงนี้เวลาใครอยู่ใกล้เขาก็จะตกเป็นข่าวไงว่าเอ๊ะยังไง
หนูว่ามันเป็นเรื่องปกติที่เขาเป็นคนที่คนรักแล้วคนก็แบบอยากรู้ว่าเขาแบบเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็คือหนูว่ามันไม่แปลกที่คนจะอยากรู้ว่าแบบคือทุกคนก็เป็นกำลังใจให้พี่อ้ำในทุกๆเรื่องรวมถึงเรื่องความรักอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
แต่เราไปไหนมาไหนเรายังไม่ได้เห็นว่ามีคนไหนที่พิเศษ
อะสืบอะสืบอะสืบ
ไม่ได้สืบไม่ถามถามเฉยๆเลย
อ๋อค่ะเฉย
เออ
ไม่ยังไม่มียังไม่มีค่ะ
ยังไม่มีเขายังโสดอยู่
ยังไม่มี เขายังโสดอยู่
อ่า
แต่เขาต้องบินไปดูไบ
หรอ
ปุ๊กลุกคะขออนุญาตช่วงนี้กระแสโลกสองใบค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
เออ
มันแรง
ถ้า
มา
เออ
ถ้าเราเจอกับตัวเองเราจะเป็นยังไง
เธอต้องตายเท่านั้น
ไม่พูดพร่ำทำเพลงใช่ไหม
จริงๆถ้าเราตอบได้เราทำยังไง
หนูคงหนูคงร้องไห้แต่หนูก็คงแบบว่าจากไปแบบสวยๆก็คงไม่ได้ให้โอกาสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เคยมีพูดกับเขาไหม
เอาไปแบบสวย
บ้าเปล่าโลกมันจะมีสองใบได้ไง
เออ
แก
ใบเดียวก็พอแล้วก็ดู
ถ้าเธอมีสองใบเธอบินไปดาวอังคารเลยค่ะ
เคยบอกกับเขาไหมเคยบอก
บอกตลอดเธอถ้าอย่างนั้นเธอไปใช้ชีวิตบนดาวเสาร์ป่ะเออ
แล้วเขาว่าไง
เขาบอกว่าโอ๊ยแล้วนางก็ไม่นางนางนางก็ไม่ได้เห็นด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออเลิศ
ๆโอเคนะ
คือคือแสดงว่าเราไม่โอเคเลยกับการที่แบบ
กับกับแบบนี้สองใบ
ไม่โอเคสิเธอทำใช่ไหม
สามใบ
เธอดูไม่ชอบความคิดเห็นนี้อ่ะ
สามใบ
<laughs> ห้าเลยเหรอเธอมีโลกห้าใบเลยเหรอ